สวัสดีครับอยู่กับช่องตูนคนป่านะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการประกอบปืนแก๊ปนะครับผมในรัฐกะเหรี่ยงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาถอดชิ้นส่วนของปืนแก๊ปนะครับผมออกมาทีละชิ้นนะครับแล้วก็เราจะประกอบขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม แกะ ชิ้นส่วนปืนกันเลยนะครับผมก็คือจะมี ไขควงนะครับผมแบบ หัวแบนนะครับแล้วก็หัวแฉะนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม แกะออกกันเลยนะครับผมครับเพื่อนก่อนที่ผมจะมาสาธิตวิธีการ ประกอบปืนนะครับถอดชิ้นส่วนของปืนนะครับจะมาให้เพื่อนได้ชม ปืนกระบอกต่างๆนะครับผมลักษณะต่างๆนะครับ ปืนอันนี้ก็คือคล้ายๆกันนะครับพันท้ายเราจะทำด้วยไม้สักนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ มาดูรูลำกล้องนะครับผมขนาด ต่างๆนะครับจะไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับเพื่อน นี่นะครับลำกล้องไม่เท่ากันนะครับอันนี้น่าจะเป็น แปดมิลนะครับผม ขนาด ลำกล้องนะครับผม อันนี้ยี่สิบมิลเท่ากันนะครับสองกระบอกนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการถอดชิ้นส่วนของปืนกันเลยนะครับผม วันนี้ก็จะมา สาธิตแล้วก็มาบอกวิธี การยิงนะครับผมแล้วก็กลไกนะครับผมของปืนนะครับผม น็อตจะมีอยู่ด้วยกันสองตัวนะครับเพื่อนๆก็ หมุนออกให้หมดนะครับผม โอเคนะครับจากนั้นก็ นี่นะครับ ก็ดึงนะครับผมอ๋อเพื่อนเพื่อนลืมนะครับ เราต้องดึง อันนี้ด้วยนะครับออกมาด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อนก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ อืม ปืนนี้เราไม่ได้ถอดออกมานานนะครับผมดูครับข้างในปืนนะครับผม นี่นะครับเพื่อน กลไกนะครับนี่นะครับ วิธีการ ตั้งนะครับผม วิธีการที่เราจะยิงนะครับเราก็ จะเอาเราก็จะบีบแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะมาติดอยู่กับอันนี้ก็จะอยู่แน่นแบบนี้นะครับเวลาเรายิง เราก็เหนี่ยวไกลลงมานะครับก็จะลงมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเพื่อน นี้ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม นี่นะครับลำกล้องนะครับประมาณ ยี่สิบมิลได้นะครับเพื่อน นี่นะครับ อันนี้ก็คือเราจะใส่แก๊ปลงไปในรูนี้นะครับอันนี้ก็จะเชื่อมติดกันนะครับเพื่อน อันนี้ก็คือลำกล้องแล้วก็เอาเหล็กมานะครับเชื่อมติดที่นี่นะครับ แล้วก็ทำเป็นรูนะครับแล้วก็เจาะเข้าไปให้ทะลุกับลำกล้องอันนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็คือเราก็จะตัดแล้วก็ ใส่ลงไปในไฟนะครับแล้วก็ตีนะครับให้แบนๆแล้วก็เจาะรูนะครับเพื่อจะใส่น็อตให้ยึดติดกับ พันท้ายปืนของเรานะครับผม อันนี้ก็เชื่อมเหมือนกันนะครับใส่น็อตเข้าไปนะครับเพื่อจะยึดติดกับ พันท้ายปืนนะครับที่นี่นะครับผม โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาประกอบคืนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตแบบคร่าวๆนะครับเพื่อน วิธีการประกอบคืนนะครับเราก็ เอามาใส่เหมือนเดิมนะครับผม งัดตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็มาใส่เลยนะครับผม ใส่แบบนี้เสร็จนะครับ เหนี่ยวไกนะครับผมนี่ให้ ลงมาแบบนี้นะครับเพื่อจะยึดนะครับผมปืนจะได้ไม่ขยับนะครับ โอเคจากนั้นเราก็เอาน็อตนะครับผมที่เราถอดมา ใส่คืนนะครับ ปืนแก๊ปปืนกะเหรี่ยงนี่นะครับผมง่ายนะครับ มีไม่กี่ขั้นตอนนะครับผมในการ ถอดชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ประกอบคืนนะครับ ใช้อย่างเดียวก็คือเราจะใส่ดินปืนนั่นแหละนะครับผมเวลาเรายิงเสร็จนะครับ พอเราจะใส่ดินปืนนะครับก็คือช้านะครับผม แต่ความแม่นนี่ก็ สุดยอดนะครับเพื่อน ไม่ธรรมดานะครับ โอเคครับเพื่อนๆแค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับผม ใส่อันนี้คืนนะครับ ที่ เดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการยิงสักนัดหนึ่งนะครับผมเราจะยิงเป้ากันนะครับผม ยิงเป้าระยะ สิบเมตรสิบห้าเมตรนะครับผม โอเคครับผม มาครับเพื่อนเรามาทดสอบยิงกันเลยนะครับ ยิงแบบท่านั่งนะครับผม โอ้ยยิง สุดยอดครับเดี๋ยวเราไปดูเป้าพร้อมๆกันนะครับเพื่อน อันนี้จุดที่เรานั่งยิงเมื่อตะกี้นะครับผม โอเคนะครับเป้าก็คือจะอยู่นู่นนะครับที่ไม้นะครับ น่าจะประมาณสัก สิบห้าเมตรได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่าเป้าที่ผมยิงนะครับจะถูกหรือไม่ถูกนะครับผม ตอนนี้คือเราอยู่กันในรัฐกะเหรี่ยงนะครับเพื่อนๆ สุดยอดครับเพื่อนๆเป้าที่ผมยิงนะครับ ผมยิงบริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับลูก กระสุนเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าเป็นเก้งหมูป่ากวางอะไรต่างๆนะครับสัตว์ป่านะครับไม่รอดนะครับผม อันนี้คือ ลูกที่ใหญ่ๆนะครับที่เคยให้เพื่อนได้ชมไปนะครับลูกที่ใหญ่นะครับ ปืนกระบอกนี้เราใส่แค่ลูกเดียวนะครับก็คือโดนตรงนี้เข้าไปเลยนะครับผม โอ้สุดยอดครับเพื่อน อันนี้ลูกกระสุนที่เล็กๆนะครับก็มีโดนนะครับผม นี่นะครับไหลรูอยู่นะครับผม ถ้าเป็นกระรอกระยะสิบห้าเมตรแบบนี้นะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะครับผมนู่นนะครับ จุดที่เราอยู่นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตูนคนป่าด้วยนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาเพื่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ